ดาราศาสตร์ไทยก้าวเข้าสู่ระดับโลก กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ TNRT ทำให้เราสามารถสังเกตสัญญาณคลื่นวิทยุจากดาวหางคาบ 71 ปี 12P/Pons-Brooks ได้อย่างสมบูรณ์แบบ การตรวจจับสัญญาณคลื่นวิทยุจากดาวหาง การตรวจพบสัญญาณคลื่นวิทยุ กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ TNRT ขนาด 40 เมตร ตรวจพบสัญญาณคลื่นวิทยุจากอนุมูลอิสระ OH ในดาวหางคาบ 12P/Pons-Brooks ในชั้นโคม่าของดาวหางเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ซึ่งเป็นการระเหิดของดาวหางและปลดปล่อยแก๊สออกมา วันที่สังเกต วันที่ 22 27 และ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ผลการวิจัย ผลการศึกษาระบุว่าอัตราการผลิตแก๊ส OH เพิ่มสูงขึ้นเมื่อดาวหางเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ ซึ่งสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงความสว่างทางแสงอย่างรวดเร็ว Optical Outburst ของดาวหางดวงนี้ ความสำคัญของการค้นพบ การตรวจพบสัญญาณคลื่นวิทยุจากดาวหางคาบ 12P/Pons-Brooks เป็นการเปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยสามารถศึกษาและเข้าใจกระบวนการของดาวหางได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการระเหิดและการปลดปล่อยแก๊ส OH ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจต้นกำเนิดของระบบสุริยะและโลกของเรา การพัฒนากล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ กล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติเป็นส่วนหนึ่งของหอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ ซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่การพัฒนากล้องนี้ได้รับความร่วมมือจากสถาบันมักพลังเพื่อดาราศาสตร์วิทยุประเทศเยอรมนีและหอดูดาวเยเบสประเทศสเปนทำให้มีคุณภาพและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับการศึกษาดาราศาสตร์ระดับโลก ความร่วมมือระดับนานาชาติ การค้นพบนี้เป็นผลมาจากความร่วมมือระดับนานาชาติ ทั้งในการพัฒนาเทคโนโลยีและการวางแผนการวิจัยกล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติ ได้รับการติดตั้งเครื่องรับสัญญาณย่าน L และ K พร้อมระบบประมวลผลที่ทันสมัยรวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายกับหอดูดาวระดับโลกเช่นหอดูดาวอเมประเทศชิลี ผลกระทบต่อวิทยาศาสตร์ไทย การค้นพบนี้เป็นก้าวหน้าที่สำคัญของวิทยาศาสตร์ไทยในการศึกษาดาราศาสตร์วิทยุนักวิจัยไทยสามารถร่วมงานวิจัยระดับนานาชาติได้พร้อมกับการเสริมสร้างศักยภาพในการศึกษาดาราศาสตร์วิทยุในไทยนี่เป็นการเปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยสามารถร่วมมือกับนักวิจัยระดับโลกและเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย ข้อคิดเห็นของคุณ คุณคิดว่าการค้นพบสัญญาณคลื่นวิทยุจากดาวหางคาบ 12P/Pons-Brooks จะมีผลกระทบอย่างไรต่อการศึกษาดาราศาสตร์ในไทยคุณเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนากล้องโทรทรรศน์วิทยุแห่งชาติในการเสริมสร้างศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ในไทยหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นหรือเข้าร่วมการสนทนาออนไลน์ของเรา